สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามามื้อนี้มาพ้อกับเอ็มตอนแลงๆเนาะค่ะ เอ็มสิพามาเบิงเพิ่นมาส่อนแมงหัวควายเนาะค่ะ กะเอ็มกะลงคลิปไปคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้ความสนใจหลายอยู่ค่ะ ว่าพากันไปจับจังใดไปเอาแบบใดเนาะค่ะ คลิปนี้เอ็มก็เลยสิพามาเบิงเนาะนี่ค่ะ เพิ่นใส่อันผ้ามุ้งสีฟ้าๆส่อนแบบนี้เด้อค่ะ
แมงหัวควาย
มาล้อรุ่นเบิงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะยายล้ำเพิ่นกับซอนแบบนี้เนาะค่ะ ต้องใส่สองคนซอน จับผ้ามุ้ง ทางบ้านเอ็มเพิ่นเอิ้นแมงหัวควายเนาะค่ะ แต่ว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าแถวบ้านเพิ่นเอิ้นแมงข้าวสารว่าซั่น ยายล้ำเราสิขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นเบิง บัดมือที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสิหมานบ่เนาะ
สิหมานคือเก่าล่ะ
มามาน้องออเดก็อยากลงน้ำดิเด้อนี่ ลงไปหยังเหรอออเด
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้น
โอ้ย กัดก่อนคัน
อืมมันสิเลื่อนนะครับ
เกือบเลย
นี่ไหมคะรอลุ้น น้องอดีบ่อยากให้มันลงน้ำนะนี่มันเงี้ยนี่ หอยยุ่น
เออ มันสิบาดขาได้หรอก ไม่ต้องลงไปดอกครับถ่ายย้ายอยู่บนนี้ล่ะ
ตาที่สองเราในอยากเอาลงไป
แสดงว่าคนมาสอนก่อนที่ใด
แสดงว่ามีคนมาสอนแล้วเนาะ
คนมาสอนมันเป็นที่
แสดงว่ามีคนมาสอนแล้วนี่คันคัน
ใส่เบิ้ง เดี๋ยวยายล้ำเพิ่นเลือกขีนเงี้ยออกก่อนเนาะค่ะ
ไอ้แก้วอยู่ดอกคุณ หัวอยู่
<laughs> มาพี่น้องมันจะเอาขึ้นมาเทใส่กระคู่นี่ละ
เดี๋ยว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 
นางคู่กัน มาแล้วรอบแรก อุ้ย กุ้งฝอยหลายหลาย
อืมมีกุ้งกับแมง
อืม นี่จ้ะ ขี้ฝุ่นกับสิหลายเนี่ยจักหน่อย เพราะว่า อาจจะมีคนมาสอนแล้วนะคะ ขันขันเฮาแหงสอนดู สอนหลายรอบ ขี้ฝุ่นที่อยู่ใต้น้ำมันแหงสิลอยขึ้นมาหลายจังสิไหมคะพี่น้อง อ้าว สอนไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งรอบต่อไปเนาะ นี่ล่ะท่านก็สิหากินอยู่น้ำจังซี่ล่ะค่ะ
มันคือเป็นมีบักหอยนี่เลยบ่อยากให้น้องเอาเดลงนี่เนี่ย
ไม่ต้องไปหรอกลูก
เนี่ย
ล็อกก่อนล็อกก่อนครับ
นั่น
มันจะคันขาได้ลูก
แม่นอยู่บักหอย
อยากไปน้ำย้ายเอาไปลวดสันเอา
หาลองไปถึงก็
โอน น้ำกับบ่หลายค่ะพี่น้องบ่เลือกดอกซ้ำนี่ล่ะ แต่คือเพิ่นกับสิสอนวนไปวนมาเนาะค่ะ คือแม่นอันคือแม่นมันคำเหรอบ่ย้ายมันก็เลยอันบ่คืนติเฮ็ดจังใด
มันมาแดดมัน
อืมมันบ่แดด
กระจายไปทั่ว
พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการหาซื่อๆดอก วิธีการที่เพิ่นจับเนาะค่ะหลายคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะว่าป้าไปเอามาจังใดไปจับจังใดจังซี่แหมค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็สอนแบบนี้เนาะจ้ะบ้านเอ็มเอิ้นสอนเด้อเอามุ้งสอน ย่างวนไปวนมาจังซี่ล่ะค่ะ
ปลาแมงเพื่อนตัว
อืม ตัวสดๆ เบิ่งรอบนี้ คือบ่ <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้มาค่ำโพดพี่น้อง บ่บ่ค่อยคึกคักปานใดเนาะ ใส่ปลาซิวเอาทีลงหมด ได้ปลาซิวแทนจ้ะมารอบค่ำอะได้เป็นปลาซิวแทนเนาะ แม้อันนี้ได้บ่หลายนี่ได้หมกนึงค่ะเพราะแล้วแล้งนี่ล่ะพี่น้อง หมกหน่อยนึงเนาะค่ะ กะ พามาเบิ่งวิธีการหาเนาะมื้อนี้ สิพากันกลับแล้วล่ะเบิ่งมันค่ำแล้วพุ่นน่ะ ฟ้ากับอันนี้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าค่ะมีโอกาสก็จังสิได้พาพี่น้องมาใหม่มาย้ำแดดๆมันก็สิ ถือดีเนาะก็สิขึ้นคักก็นี่เนาะจ้ะมื้อนี้มันค่ำแล้ว ทั้งกับผู้อื่นเพิ่นก็ มาหาอยู่หากินคือกันกับเฮานี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ มาสอนเรื่อยๆมันก็ค่อยเบิดไปเรื่อยแล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะหมองอยู่ หมองหา ไปพี่น้อง เมื่อบานแล้วมื้อนี้ก็ได้หมกหน่อยนึง
ล้างมือไป นั่นไปล้าง
ไปสอนบ่หมานปันใดบัดนี้ก็สิมาดกบัวไปแกงใส่ผักปลาทูต่อบัดนี้พี่น้อง บัวแดงเนาะค่ะพุ่นน่ะมันคำแล้วจนว่าอันบัวหุบเบิดแล้วขันยามมื้อเว้นคือสิงามคักเนี่ยเนาะ
หลายหลายคนยาวตืบ
เพิ่นมีเจ้าของบ่ล่ะยายลำ
นี่
ติ เพิ่นแพงบ่เนาะเนาะ
เอาเอาเอาเขาอยู่
ขออนุญาตเด้อค่ะขอบัวไปกินไปแกงได้เด้อจ้า <laughs> เพิ่นแพงบ่ล่ะแม่ ยายลำอ่านขอเพิ่นเมื่อวานนี่ว่าซั่นพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นแล้วว่าซั่นว่า
ลูกลูก
อุ้ย อืม
อะ คุณอ่ะโอ้ยยาว เดี๋ยวดกกระดอนนี่จะค้ากัน
แกงสายบัวใส่ปลาทูพี่น้องมื้อแลง ใส่แมงอันนั้นน้ำเลยได้บ่ ฮะแม่
นะ
เอาแมงอันแกงใส่น้ำสายบัวน้ำเลยได้บ่
ได้
<laughs> ได้บ่หลายเอาไปแกงใส่กันกับสายบัวเนาะค่ะแล้วก็ใส่ปลาทูน้ำ หามากินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวยายล้ำถอนเอาบัวก่อนเนาะค่ะ ไปพี่แอลก็เอาไปแกงอีกครัวหนึ่งยายล้ำก็เอาไปแกงอีกครัวหนึ่ง นี่ละ
บ๊ายบาย
นี่ลงมามันนี่
วันเวียดนาม ว้าว ชิคกะชิกะ
เดี๋ยวแม่เอาแบบ
เด้ของเอวไหม
หน่อย
โอ้โอ้โอ้ก้อนหินก้อนหินนะใครแล้วละก้อนหินนะ
ว้าตกใจหมด
ตัวนี้มันก้อนหิน คือว่าได้หน่อยด้วยนี่
เออ
มันจะลำ โอ้จะลำแบบบักนาว
เอา
นาง
สิบสองคนปันไดเมื่อคืนนี้
นาง
ยายนาคไว้กูสิแกงไก่สู้บักน้ำสู้กินขอบคุณนะคะ
อืมใจแม่ชอบบ้าง
เขาอยากนี่ ยายนาคเหรอ
เอาชอบบ้าง
กินกินไม่ได้จ้ะ
อืม
โอ้
นี่นี่ของพี่แอลอยู่นี่
สายบัวงามๆเลยค่ะ อู้ไปะ พอแกงแล้วล่ะเฮา
ตั้มโอ้ยลุกไม่ได้
อ่ะยกไม้แม่กันน่ะ
ลุกไม่ได้
อีกสักรอบ
โอ้ย ลุกไม่ได้เลย
หนึ่งสองสาม
ป้าน้องอเดบันกราบเฮา ใจเอารองเท้าบ่มีหนามเด้อ
เอาลองเขามาให้
เดี๋ยว จับได้ไหมเออน้องเดเอาถึง
อ่ามาหอดรถแล้ว ขี่รถซาเล้งมาเนาะค่ะ ไป เมื่อบ้านเฮาตัวบัดนี้ นี่ละอาหารการกินเฮา แล้วแรง
อืมได้แล้วเลี้ยงแล้ว บัวไปแจงใส่นี่ก็แซ่บเพื่อกันนี่
ไป พยายามกลับรถก่อนอวยก่อนบัดนี้พี่น้อง